สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Toi-zero ข้อที่ A สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สลากกินแบ่งนะครับ ข้อนี้ จะมีเงื่อนไขการออกรางวัล อยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และก็ แปด เงื่อนไข เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ใช้ if else ได้เลย แปด เงื่อนไข เนาะ ค่าข้อมูล input เข้ามาก็คือมีตัวเลขที่ออก แล้วก็ตัวเลขที่เราซื้อ อ่า แล้วก็มีผลลัพธ์ออกมาเป็นตัวเลขของจำนวนเงิน โดยเขาจะให้เป็นจำนวนเงินที่มีมูลค่ามากที่สุดเพียงรางวัลเดียว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเอามาบวกกัน โอเค งั้นเราเริ่มเลย เราก็รับค่า input มาก่อนเนาะ a เท่ากับ input b เหมือนกัน ก็เป็น a and b เลย a and b เท่ากับตัว input แบบนี้ ทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบก็คือตัวแรกก่อนเลย a เท่ากับเท่ากับ b อ่ะตัวนี้ได้ หนึ่ง ล้านบาท เราก็ปริ้น หนึ่ง ล้าน แบบนี้ ตัวต่อมา เราจะเอารางวัล ก็คือ ห้า ตัวตรง งั้นเราก็จะเอา a เราจะตัวเนี้ยข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ย มันจะเป็นรูปแบบ format นี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น ในเมื่อมันไม่มีเลขมากกว่านี้ หรือว่า ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้ เราก็ใช้เป็นรูปแบบของ index ได้เลย โดยเราจะนับจาก index ที่ สอง โดยวิธีการนับ index ตัวแรกจะเป็น ศูนย์ space bar ตัวนี้เป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้เริ่มต้นคือตัวที่ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วตัวที่ เจ็ด ตัวที่ เจ็ด คือตัวที่หยุด เพราะฉะนั้นเราสตาร์ทที่ สอง หยุดที่ เจ็ด แบบนี้ ถ้า A ตัวนี้เท่ากับ B ของตัวนี้ สอง เจ็ด เหมือนกัน เราจะทำการปริ้น หนึ่งแสน บาทตัวนี้ โดยเราจะใช้เป็น elif ด้วย เพราะเราใช้รางวัลเดียว ต่อมา เดี๋ยวเราจะ copy อันนี้มาใช้ ก็จะมีรางวัลที่ สาม อ่า สามตัว สองตัว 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 ก็เป็น สามตัว สองตัว สามตัว สองตัว แบบนี้ แล้วก็ มาแก้เลขกัน ตัวนี้ถ้าเราเอาเลขท้าย สาม ตัว เราจะไล่จากรางวัลที่ มากลงมานะ ก็คือเป็น สองพัน ก่อน เลขท้าย สาม ตัวก็จะเป็นตัวที่ สี่ index ที่ สี่ แก้เป็น สี่ ตัวสุดท้าย ต่อมาก็จะเป็น สอง ตัวก็จะเป็น index ที่ ห้า เจ็ด ที่ สี่ ถึง เจ็ด ห้า ถึง เจ็ด โดยเราจะเพิ่มเงื่อนไขขึ้นมา ก็คือ and ตัวนี้ก็คือตัวที่ ตัวอักษรตัวหน้าตรงกันด้วย ก็คือ a ตัว index ที่ ศูนย์ เท่ากับเท่ากับ b ตัว index ที่ ศูนย์ ด้วย เนี่ยเพิ่ม นี่คือของรางวัลสองตัว ทีนี้รางวัลที่เป็น รางวัลต่อมา ก็จะเป็นตัวที่ A กับ B ไม่เท่ากัน ก็คือตัวหน้าไม่เท่ากัน เราก็แอนตัวหน้าไม่เท่ากันเข้าไป แบบนี้ อ่ะ แก้เลขหน่อย อันนี้เป็น สองพัน อันนี้เป็น หนึ่งพัน อันนี้เป็น สองร้อย อันนี้เป็น หนึ่งร้อย แล้วก็รางวัล ยี่สิบ ก็คือ รางวัลที่ A ศูนย์ เท่ากับเท่ากับ B ศูนย์ แค่นี้ ตัวอื่นไม่ได้ เท่ากันเนาะ ก็ จะได้แค่นี้ เป็นปริ้นยี่สิบบาท อ่า ที่เหลือก็คือกรณีอื่นๆ else ไปเลย เราก็จะทำการ print ศูนย์ ออกมา แบบนี้ เดี๋ยวเรามาเทสกัน หนึ่ง หนึ่งล้านบาท นี่ก็จะเป็น หนึ่งพัน บาท อันนี้ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ไม่เหมือนกันเลย ก็จะปริ้นออกมาเป็น ศูนย์ บาท ถูกต้อง โอเคครับ